ที่สถานี Banpong ที่สถานี Banpong ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงที่ Banpong ตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นลงจากรถด้วยครับ
ครับ
ชานชาลาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับ
อันนี้คนหลังคนนะครับ
และโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากรถด้วยครับ รถจอดเทียบชานชาลาสถานี Banpong นะครับรถตามเวลาขบวนที่สองห้าห้านะครับต้นทาง Thon Buri สุดปลายทางสถานี Lang Suan ครับ ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารนะครับโปรดอย่าใช้บริเวณข้อต่อของรถเป็นที่การโดยสารนะครับเนื่องจากท่านจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้นะครับ ตัวที่สองห้าห้านะครับออกจากสถานี Banpong ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารทางสถานี คลองตาคตโพธาราม เขตเสมียนสะพานจุฬาลงกรณ์สถานีราชบุรีและสถานีต่อไปครับสถานี Banpong ในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังโอกาสเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ